นิวคาสเซิ่ลสนใจกองกลางเชลซี คริสเตียน พูลิซิช สโมสรนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ด แสดงความสนใจคริสเตียน พูลิซิช กองกลางตัวรุกและปีกของทีมเชลซี ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ จากรายงานระบุว่า เชลซีตั้งราคาขายนักเตะรายนี้ไว้แล้วที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,703 ล้านบาท โดยคาดว่านักเตะมีความสนใจที่จะไปเข้าร่วมทีม เนื่องจากเขาต้องการหาโอกาสในการลงเป็นตัวจริง โดยในฤดูกาลนี้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเพียง 3 นัดเท่านั้นให้กับเชลซี นอกจากนิวคาสเซิ่ลแล้ว พูลิซิชยังเป็นที่ต้องการของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลอีกด้วย โดยทั้งสองทีมมีเป้าหมายไปที่ข้อตกลงสัญญายืมตัว แต่ทั้งนี้คาดกันว่าเชลซีต้องการขายและไม่ชอบการยืมตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหนึ่งในคู่แข่งที่เรียกว่าทีมบิ๊กซิกทำให้โอกาสในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้จะมุ่งไปที่นิวคาสเซิ่ลมากที่สุด สำหรับพูลิซิชในวัย 24 ปี ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกา และทำประตูสำคัญเอาชนะอิหร่าน พาทีมผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ และหากนิวคาสเซิลสามารถบรรลุข้อตกลงได้ กองกลางชาวอเมริกันคนนี้อาจเป็นเรื่องราวความสำเร็จ